โอ้โห ควันฉุยๆนะครับ นาทีนี้เอามาซาล่ามาแลกก็ไม่ยอมนะครับ นั่นไงพ่อครัวมีการกระดกซึ้ง โชว์ไป 2-3 ที โชว์ skill นะครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับเป็นไงบ้างข้าวต้มมัดแม่นภา ท่ามกลางหุบเขา และแม่น้ำ zanskar ตัดด้วยมีด Victorinox มันดู เป็นแบบ camping ดีจริงๆ เอามีดพับมาตัดให้นะครับ ระหว่างที่มีดกรีดนี่ควันก็ลอยฉุยๆออกมานะครับ ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบนะครับ ได้กินข้าวเหนียวร้อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋ออันนี้เริ่มแจกจ่ายนะครับ พี่ปุ้มเป็นไงครับ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมวิว great view สุดยอดอันนี้ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดแม่นภา
โอเคครับจะชิดแต่เนี้ยฮะ
ต้องเอาเปลือกมาถ่าย
ไปแล้วครับพี่ กินข้าวต้มมัดท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้
Original เมืองไทยเลยครับ
<laughs> มาดูคุณโจ้กันนะครับ
ครับ
คุณโจ้ลองชิมดูครับ
หลังจากเราเดินกันมา3 วันนะฮะก็ นี่ครับ ปาก
ร้อนนิดหนึ่งร้อนนิดหนึ่ง
อร่อยเหมือนข้าวต้มมัดปกติเลยครับข้าวต้มมัดแม่นภานี่ข้อดีนะครับ
นั่นไง
สามารถเก็บได้6 เดือนนะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับมาเดินผจญภัยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราเดินกันมา3
โอ้โห
วันนะครับ ประมาณ30 กว่ากิโลแล้วนะครับ ในท่ามกลางหิมะเอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นแม่น้ำน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ที่ความสูง 3,000 เมตรนะครับ ก็มีแม่นภานะครับ
เอามา
เก็บได้นานสะดวกสบายนะครับ จริงๆทำง่ายๆนะฮะแค่แช่ในน้ำร้อน 5 นาทีครับ แต่วันนี้เชฟเรานี่ตั้งใจทำให้เรามากครับ นึ่งให้อย่างดีหั่นให้ด้วยครับ สุดยอดครับผม
ใครเอามา
โอเคครับ ใครที่เป็นนัก trekking เป็นนักปีนเขานะครับ อย่าลืมพกข้าวต้มมัดแม่นภา ติดกระเป๋าท่านไว้นะครับ
ใครเอามาม่า
ระหว่างที่ท่านเบื่อมัสซาล่าแล้วแกะข้าวต้มมัดออกมารับรองว่าน้ำตาท่านจะไหลนะฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย
ผ่านพี่กันหน่อยพี่
ฮะ
พี่กันอย่าเพิ่งเชื่อนะ
พี่การ
พี่กันอ๋อ
กินของเขาแล้วรีวิวของเขาด้วย
พี่กินเอาแม่มองผิด ตอนนี้ก็ได้บอล เนี่ยนะครับ